วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu X Series มันมิดใหม่ HA SHOWROOM ตอนสู่ขอรอคนแหล่
ปกติแล้วอะทำงานเสร็จอะมีไปไหนต่อปะ
เธอไม่ต้องเกรงหนีเธอพูดให้คล่องเหมือนตอนที่วิดีโอคอลมาหาเราหน่อยสิ
วิดีโอคอลอะไรเหรอ
ทำเป็นไม่รู้
อ๋อตอนนั้นเขากำลังดังๆก็เลยวิดีโอคอลไปขอดูเขา
มึงนี่นิสัยใช้ไม่ได้เลยนะ
เอาทำไมอะหัวหน้า
ก็จะมีวิดีโอคอลเขาที่หลังชวนกูไปดูด้วย
น่าจะดูด้วย
จะได้วิเคราะห์วิจารณ์กันมันเป็นยังไงอันไหนตรงไหนดีไม่ดีแล้วมาทำงานนี่ทำไมมานั่งคุยจีบหญิงอยู่เนี่ย
ก็ผมเพิ่งมาวันแรกผมไม่รู้หัวหน้าให้ผมทำอะไรอ่ะผมต้องทำยังไงบ้าง
เป็นเซลล์เนี่ยมันหน้าที่อะไรอะเซลล์ทำอะไรเซลล์เนี่ยก็ต้องคอยทำอะไรขายรถ
โอเคโอเค
เข้าใจเปล่าเจอลูกค้าอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปทักทาย take care เขาแล้วไปถามเขาอยากได้รุ่นไหนก็หยิบโบชัวร์ไปให้เขาดูแล้วก็แนะนำคุณภาพรถเข้าใจป่ะเนี่ย
ได้ครับหัวหน้า
วิลูกค้า
มาจ้าที่รัก baby จ๋า วันนี้พี่จะมาถอยรถคันใหม่ให้กับที่รักไงจ๊ะ
อุ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้รับใช้ไหมครับ
คือพี่รักแฟนพี่มากแล้วพี่ก็อยากจะถอยรถให้แฟนพี่สักคันหนึ่ง
พี่จะมาถอยรถเหรอครับ
ใช่จ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมขับเดินหน้าให้นะครับพอผมเดินหน้าปุ๊บเนี่ยพี่ก็ถอยรถได้เลยนะครับ
เฮ้ยอย่าตลกสิวะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อย่าตลก
เอางี้แล้วกันนะครับผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะถ้าชอบจริงๆนะครับนี่ฮะอีซูซุของเราในนี้ดีมากๆเลยนะครับ
แนะนำหน่อยครับผมอยากถอยให้แฟนผมครับ
จะซื้อแบบไหนดีครับ
คือถ้าเราออกรถแบบนี้ค่ะเราต้องมีคนค้ำไหมคะ
ไม่ต้องมีคนค้ำครับ
ดีเลยค่ะหนูไม่ชอบไปยืนกลางแดดอะค่ะ
คุณจะไปยืนกลางแดดทำไมฮะ
ก็จะได้ค้ำไงคะ
นี่ ตลก
ไอ้นั่นมันผิวค้ำครับ
อ๋อขอโทษ
ถ้าใช้รถคันนี้นะฮะรับรองผิวไม่ค้ำแน่นอนครับผมเพราะว่าเรามีกระจกกันแสง UVA UVB ด้วยนะครับ
ผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ New Isuzu D-Max Magic Eye นะครับรุ่น Highlander 4 ประตูนะครับดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวเข้ามาพร้อมสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเลยนะครับส่วนดีไซน์ภายในเนี่ยสะท้อนรสนิยมเหนือระดับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับก็เท่สุดไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเดินทางคนเดียวหรือไปทั้งครอบครัวก็สะดวกสบายนะคะเพราะ Isuzu เนี่ยเขามีภายในพื้นที่กว้างสุดๆแถมยังมีระบบกรองอากาศในห้องโดยสารช่วยดักจับฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 เลยนะคะทำให้ทุกการเดินทางของคุณพี่เนี่ยสมบูรณ์แบบแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้แล้ว1คันครับซื้อเลย
โอ้ยรถเหรอครับ
ร่ม รถสิครับผู้จัดการ
รถสิฮะเอาหนึ่งคันก่อนนะครับเรามาเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยกันนะครับ
ครอบครัวเดียวกันครับ
ได้เลยครับ
และนอกจากที่เราจะเป็นครอบครัวอีซูซุแล้ว
ครับ
วันนี้
ครับ
ผมขอเซอร์ไพรส์แฟนได้ไหมครับ
ฮะ
ที่บอกไว้
ผมอยากให้แพรรี่ เป็นครอบครัวเดียวกับผมเลยครับ
เฮ้ย พี่นิกกี้ไม่ได้บอกน้องก่อนนะคะ
พี่เซอร์ไพรส์จ้ะ
เซอร์ไพรส์เหรอคะ
วันนี้พี่เซอร์ไพรส์ผู้จัดการครับ
ครับ
เอาที่เราเตรียมกันนะครับ
เข้าใจครับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลยเอางี้เองคงไม่รู้
ครับไม่รู้ครับ
พนักงานทุกคนเตรียมตัวเลยนะวันนี้จะมีการเซอร์ไพรส์บอกรักและแต่งงานกันที่นี่ คุณนิกกี้และคุณแพรรี่จะมาทำพิธีผูกไข่กัน
โอเค โอเค
ทำพิธี
หนูรู้สึกสยิว
ทำพิธีผูกแขนพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายชายจะมารับรู้เรื่องราว
แต่ว่าไม่มีถ่ายรูปอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับปลอดภัย
ไม่มีโอเคค่ะไม่ลงโซเชียลนะคะ
เอาแต่พี่ขอแต่งงานนะพี่ก็ขอลง Facebook IG อย่างนี้ไม่ได้เหรอจ๊ะ
ผมว่าให้เกียรติผู้ชายเขาดีกว่านะครับเขาทำเต็มที่แล้วเชิญนั่งดีกว่าครับ
เป็นญาติฝ่ายไหนคะ
เหลืออีกฉากนึงครับเชิญ
โอเค
นี่ครับคุณผู้ชายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะแล้วท่านผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้แล้วใช่ไหมครับ
ป้าป้ามาม้าเชิญครับ
อยากให้คนดูสนุกสนานได้มาในงานแต่งงานนะฮะพากันก่อนเลยกับหน้าแม่ไป1 2 3ดอกแรก
ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วคุณพ่อก็มาแล้วคุณแม่ก็มาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นี่แล้วมีใครมาร่วมทำพิธีไหมครับหมอขวัญอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
มาบายสีสู่ขวัญกัน
เอาคุณเป็นคนจัดไหมฮะแล้วคุณไม่ได้เตรียมอะไรให้ลูกชาย
ผมเตรียมแค่สถานที่ครับต้องขออภัยคุณพ่อ
ไม่มีหมอขวัญใช่ไหมเนี่ยคุณต้องกลับไปยึดอาชีพเดิมอีกแล้วที่คุณเคย
ทำขวัญใช่ไหมคะ
ใช่
ฉันจะทำเพื่อลูกของเราสีสีมือนี่เป็นวันดีสีวันพยาวันของพ่อนาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพพยดาเทพารักษ์ สมิงพายสำโรง
เทพารักษ์สมิง
โรงหนังสมิงพาย
พ่อนาคไหนคะ
ไม่ได้บวชครับ
เขาไม่ได้บวช
ฉันไม่เคยทำงานแต่งหรอกฉันทำแต่งานบวช
แล้วตกลงนักร้องก็ไม่มี
ไม่มี
พ่อช่วยหน่อยสิครับอยากมีเมียครับ
พ่อจำเป็นแล้วล่ะ
มีเมียครับพ่อ นะพ่อนะอยากมีเมีย
ชักก่อนไอ้สั้น
โอ้
C C T O A
โอ้โห C T O A
มันไม่ได้จริงๆอ่ะงั้นก็แต่งไม่ได้วันนี้ แต่งไม่ได้อยากมีเมียไม่มีคนแหละอยากมีเมียอยากมีเมียยังไงก็แต่งไม่ได้มีเมีย
จริงๆแล้วผมก็จะหาว่าโชว์ไปนะฮะก็ไม่ได้อยากโชว์อะไรมากมาย โอ้โห
ต้องคุณเลย
อย่าดีกว่าฮะเดี๋ยวมันจะน่าเกลียด
คุณดีกว่าจะได้ลูกผมจะได้แต่งงานกันอย่างมีความสุขช่วยแหล่ให้ลูกผมหน่อยคุณ
สวัสดีนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้วันแต่ง ของแพรรี่กับนิกกี้เจ้าบ่าวถูกใจ เจอกัน ที่งานนี้มากันน้องพี่รวมรักสดใสเป็นงานมงคล สมรสยังไง รีบมาไวๆลดน้ำสังกันละตึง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  มากันแล้ว พ่ออย่าดีกว่าผมไม่ได้จริงๆฮะ
อะไรนะ
ผมไม่ได้จริงๆฮะ
มึงต่ออีกสองคำก็จบแล้ว มึงต่ออีกสองคำจบแล้วพี่ไผ่
มันจะน่าเกลียดนะฮะเอางี้ดีกว่าฮะผมร้องคนเดียวมันไม่สนุกหรอกครับถ้าขาดอย่างเงี้ยผมร้องเสร็จปุ๊บคุณช่วยกันต่อ
คนละท่อนคนละท่อน
คนละท่อนผมและคุณอ้วน
ได้ครับ
เดี๋ยวเอาคุณอ้วนสุดท้ายไม่ได้หรอครับผมกลัวว่ามันจะเละหมดเลยครับ
มันต้องนี่ฮะเจ้าสาวนี่สุดท้าย
เหรอ
ครับผม
คุณอ้วนต่อคุณเลย
คุณอ้วนแล้วก็
ไม่คุณอ้วนต่อคุณเลยพวกกูจะไม่ได้อะไรเลยนะ
เอางี้ผม แล้วคุณพ่อคุณแม่ คุณอ้วนแล้วก็มาคุณเจ้าสาว
โอเคครับ
ได้ไหมครับ ขอขอบคุณครับทุกท่าน ที่มางานในวันนี้ขอให้สุข สุขีขอให้โชคดีทุกคนฮะตึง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 
ขอบพระคุณ พี่ตากล้อง พี่นักร้อง พี่เปา และพี่ออ ขอบคุณพี่เอ ของเซนของเราช่วยจัดงานให้เราใหญ่โต
เชิญคุณแม่แลต่อได้เลย
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาดูฮาในวันนี้ขอให้สนุกแล้วก็สุขีขอให้มั่งมีและสีสุขทุกคน
อ้วนต่อได้เลยเอาให้ตะเบยเลยนะ
ตะเบย
อ้วนนะ
ตึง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 เอ้า
มาวันนี้พี่อ้วนจะบอกความรักทุกคู่ที่มีมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหญิงชาย ทุกท่านเฮฮามั่งมี
ตึง
สัพพีติโยวิวัฒนตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา
นะโม นะโมนะโมโอ้ย
โถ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 แหล่งานแต่งอยู่ดีๆนี่มาจบลูกธรรมะได้ยังไงคะเนี่ย
น้ำแข็งกี่ก้อนคะ
2 ก้อนพอน้อง
ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คะ
ก้อนใหญ่จ้ะ
กี่องศาดีคะ
น้ำแข็งมันก็ต้อง0 องศาเซลเซียสสิจ๊ะ
เอาโซดาซ่าหรือไม่ซ่าคะ
มากูชงแดกเองนะ
เฮ้ย วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 